ทำไมมันเลือกประเทศไทยเนี่ยเยอะเลย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนอกจากคุณลิม
ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เราตามกันมาตั้งแต่ลุยหนึ่ง
ค่ะ
นั่นก็คือปล้นเงิน คราวนี้เป็นจีนปล้นจีน คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วเคสเนี่ยอย่างที่บอกมันมีสองเคสแยกด้วยกันเนี่ยนะฮะ เคสหนึ่งก็คือห้าล้าน ผมคงไม่ต้องทวนละ เพราะณขนาดนี้ห้าล้านเนี่ย เปิดเพจนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เส้นทางที่จีนปล้นจีน คือจุดที่มันมีการปล้นก็คือผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาต้องการเอาเงินห้าล้านไปแลกเป็นคริปโต
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า ระหว่างที่กำลังแลกวงจรปิดที่ได้มารถอัลพาร์ด แก๊งคนที่เอาเงินไทยห้าล้านไปเนี่ย มันชิงกระเป๋าไปเลย
ค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นว่าตอนมาชิงกระเป๋าไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่า มันขับรถ
อืม
ไปจอดต่อ ที่ซอยไตรธาดา
ค่ะ
แถวสาทรในจุดที่มันไปจอดต่อเนี่ยคุณผู้ชมครับตำรวจก็เลยไปล้อมตึกแล้วเอาเปิดภาพเอาผาดสถานที่จริงขึ้นมาหน่อยปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเราตามไปเนี่ยเราก็เลยไปเจอว่าเอาผาดตอนนี้โดนยึดเรียบร้อยแล้วจำได้ใช่ไหมเมื่อตอนพักเบรกลุยหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ภาพรถเอาผาดปัจจุบันแล้วก็ภาพเงิน ภาพเงินฮะ เงินที่ตำรวจยึดได้ นี่อยู่ในกระเป๋าถามว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นโดนเป็นคนจีนโดนจีนปล้นด้วยกันเนี่ยนะฮะแล้วมันก่อเหตุเมืองไทยเนี่ย ประเด็นคือผู้เสียหายใส่โทรศัพท์เอาไว้ในกระเป๋าใบสีดำล่าสุดกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับเราจะเปิดวงจรปิดหลักฐานที่จีนปล้นจีนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเคสนี้คือห้าล้านอีกเคสเดียววันเดียวกันเลยอันนั้นแปดล้านอันนั้นกรณีที่ให้โอนเงิน
ค่ะ
แล้วก็ไปหาคนจีนแล้วอยู่ๆก็ไม่ได้คริปโตกลับมาเท่ากับวันนี้มันล่อไปสิบสามล้านทำในประเทศไทยเอานาทีที่ผู้เสียหายจีนวิ่งตามรถก่อนนะ ล่าสุดเราได้วงจรปิดนะฮะเพราะอย่างที่บอกคนจีนเนี่ยจะวิ่งตามเอาผาดเมเชิญ
เนี่ยค่ะเอาผาดนะคะก็มีการขับผ่านไปหลังจากมีการก่อเหตุเรียบร้อยจะเห็นผู้เสียหายเนี่ยพยายามที่จะวิ่งตามรถคันนี้ค่ะ
นี่นี่นี่ อุ้ย กระเป๋าเงินไปแล้วนี่
ใช่ค่ะอันนี้เป็นบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบสอง
ทำไมเขาตามไม่ทันเหรอนี่นี่ฮะขึ้นมอเตอร์ไซค์เขามารถติดนี่เมอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
ใช่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ ใช่ อันนี้เดินตามก่อนค่ะ
นี่นาทีผู้เสียหายลากกระเป๋าเงินห้าล้าน
ค่ะ นี่ค่ะก็จะเห็นทางด้านของผู้เสียหายพยายามที่จะตามรถเอาผาด ตรงนี้ไปตลอด
คือทุบกระจกมันก็คงไม่เปิด
ใช่
นี่ฮะ แล้วก็ไม่มีใครกล้าสกัดเอาผาดคันนี้เพราะไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นอะไรถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่เนี่ยขึ้นวินแล้วนะฮะ แล้วยังไงต่อเม
หลังจากนั้นค่ะก็จะมีภาพทางด้านของเอ่อผู้เสียหายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์วินเพื่อที่จะตามไปรถเอาผาดไปมันจะมีมุมต่อมาด้วยเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ารถเอาผาดขับผ่านไปแล้วก็จะเห็นผู้เสียหายนั่งเนี่ยเดินวิ่งตามมาอีกมุมหนึ่งค่ะพยายามที่จะวิ่งตาม
วินวิน
แล้วจะมีมุมที่ทางด้านของผู้เสียหายเขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะตามรถเอาผาดไปด้วยเช่นเดียวกัน
อืม เพราะมันจะไปจอดจากจุดที่มันปล้นไปอีกสิบสามกิโล
ค่ะ
ซอยไตรธาดานะฮะ
ค่ะ
แล้วประเด็นมีต่ออีกไหม
หมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับเราไปเจอพี่วินนะฮะเดี๋ยวเปิดภาพตอนที่ผู้เสียหายวิ่งตามไปก่อนเราไปเจอพี่ทวีครับพี่ทวีเล่าให้ทางทีมข่าวฟังเนี่ยนะฮะบอกว่า เขาเป็นวินคิวแรกเขาเห็นชาวจีนวิ่งเข้ามาแล้วก็พูดภาษาไทยค่อนข้างชัดอ้าวแสดงว่าผู้เสียหายพูดไทยได้ดิ
อืม
เขาบอกผู้เสียหายพูดไทยบอกว่าผมโดนปล้นให้รีบขับตามอาผาดไปหลังจากนั้นผมก็ขับรถตามผู้ต้องสงสัยก็คือรถอาผาดมันติดฟิล์มค่อนข้างมืดผมไม่รู้ว่าภายในรถมันมีกี่คนมีอาวุธอะไรหรือไม่จนกระทั่งถึงแยกห้วยขวางมันเลี้ยวเข้าไปแถวเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วมันก็ติดไฟแดงอ๋อภาพนิ่ง ตัวเลขทะเบียนรถ
อืม
เขาก็เลยได้ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ แล้วเขาบอกว่าเอาจริงผู้เสียหายเนี่ยช่วงติดไฟแดงเนี่ยพยายามจะไปเคาะกระจกเรียกแต่มันไม่ยอมลงมาคุยครับจนสุดท้ายเนี่ย เห็นบอกว่าก็คลาดกันใช่ไหม
ค่ะ
จนผู้เสียหายบอกให้พาไปแจ้งความเลยที่สน.ห้วยขวางฟังเสียงพี่ทวีนะฮะคนที่พาคนจีนซ้อนมอเตอร์ไซค์ตามล่าเงิน
เขาวิ่งมาขึ้นรถที่วินนะครับถ้าให้ขับให้ขับรถตามรถตู้คันก่อเหตุไปครับ ผมก็พาเขาขับตามไป ตามจนถึงสี่แยกห้วยขวางครับไปขวางไว้แล้วครับแต่ว่า เขาเบียดชนเราก็เลยไม่กล้าขวางก็ตามไปถึงแยกพระรามเก้าพี่ ผู้โดยสารเขาลงผู้เสียหายลงไปขวางรถไว้เขาบอกให้ผมไปเรียกตำรวจมาช่วยผมก็เลยข้ามไปฝั่งโน้นไปเรียกตำรวจที่ป้อม ตำรวจที่ป้อมบอกว่าให้ขับรถตามเดี๋ยวจะวอวอรัดวอดัก จังหวะมันไฟเขียวพอดีก็เลย ตามเขาไม่ทัน ก็เลยขับวนอยู่นั่นแหละพาพาเขาดูก่อน ว่าเขาไปเส้นไหน ก็เลย พาเขากลับไปแจ้งความที่โรงพักครับ
ที่เขาดูท่าทีเป็นยังไงบ้าง
บ้านตาแตกตื่นครับแตกตื่นเหนื่อย
เขาบอกเราเป็นภาษา
คุณผู้ชมครับและอย่างที่บอกจุดปล้นคือจุดหนึ่งแล้วมันก็วิ่งเอาผาดต่อไปทิ้งไว้ที่ตึกแถวซอยไตรธาดาเอาเปิดภาพที่ตำรวจไปล้อมตึกเนี่ยฮะคือวันนี้ตำรวจเองเนี่ยเข้าไปค้นบ้านนะฮะ
อืม ค่ะ
บ้านเขาเรียกอะไรนะสี่ชั้นสองคูหาแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ารถคันนี้ถ้าเปิดภาพเอาผาดที่เขายึดได้พร้อมกับซองเงินสุดท้ายเนี่ยก็คือเอาไปจอดทิ้งไว้ที่นี่แต่ยังไม่มีรายงานใช่ไหมคู่กับกระเป๋าเงินที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าจับได้
อืม ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าจากรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ารถคันนี้เนี่ยพอจอดมาถึงเนี่ยรถมีอยู่สามคนลงจากรถมาจุดนี้สองคนก่อนที่หนึ่งคนจะเอารถไปจอดจอดที่สุสานแต้จิ๋วแต่ตอนนี้ยังไม่พบตัวค่ะ
คำถามก็คือทำไม
อืม
อันนี้มันปล้นชาติเดียวกันเองแต่ก็ทำในไทยอีกแล้ว
ค่ะ อืม
มันคิดว่าตำรวจไทยจะจับพวกมันไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้คือจุดที่มันปล้นเงินเนี่ยเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูหน่อยซิผังก้อนห้าล้านก่อนนะเพราะว่าผู้เสียหายเองเนี่ยอย่างที่บอกหิ้วเงินสดมาเพื่อจะมาให้สามชาวจีน
อืม
แล้วขอแลกคริปโตปรากฏว่ามันก็เอากระเป๋าขึ้นเอาผาดล่าสุดเนี่ยเราได้วงจรปิดอีกตัวหนึ่งมาเป็นวงจรปิดเข้าใจนัดเจรจาจะแลกคริปโตกันครับเมเชิญ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นก่อนที่จะเกิดเหตุค่ะตอนบ่ายสองสิบสองนาทีนะคะจะเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้มีการขับรถตู้เอาผาดสีขาวคันนี้แหละค่ะเข้ามาที่หน้าบ้านจุดเกิดเหตุก็คือบ้านของผู้เสียหายนะคะ หลังจากที่เขาขับมาเขาก็จะมีการเข้ามาจอดอยู่ข้างทางริมถนน
แล้วมันขโมยเงินตั้งห้าล้านปล้นเงินนะฮะถ้าตั้งแต่สามคือปล้นคำถามทำไมเองขับรถเบลเลอร์บล่าเองไม่รู้ว่าเมืองไทยรถติด
อืม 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 ค่ะเนี่ยค่ะพอจอดแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถเพื่อที่จะเข้าไป
อ๋อเดี๋ยวต้องเห็นหน้าดิใช่ไหมไหนๆเปิดตั้งแต่ตอนเห็นเห็นลงจากรถไหม
ด้านใน ค่ะ ก็จะมีช่วงที่จังหวะมีผู้ชายลงจากรถแล้วก็รถคันนี้ถึงจะถอยเข้าไปในบ้านที่เปิดออกมาแล้วค่ะ
อืมโอ้โหกล้องฟิล์มดำมืดเลยโอ้โหฟิล์มฟิล์มบังเลยอะฟิล์มบังหน้าเลยนี่คือจุดเจรจาที่จะเอาห้าล้านไปแลกคริปโต
ปิดปิด ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งพอผู้ชายลงไปแล้วสักพักเนี่ยทางด้านของรถคันนี้ก็จะถอยเข้าไปจอดในบ้าน อันนี้เปิดลงมาแล้วก็เดี๋ยวถอยเข้าไปจอดในบ้านค่ะ
นี่ อ๋อแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยชิงกัน
ใช่ชิงปั๊บก็ขับรถหนี
อ่า เดี๋ยวตัดภาพไปที่หน้าผู้เสียหายหน่อยสิเพราะล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นบอกผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาบางช่วงบางตอนนะฮะที่สน.ห้วยขวางเพราะเมื่อกี้พี่วินเพิ่งเปิดใจกับช่องแปดว่าเขาพูดไทยได้เราก็เลยพยายามจะไปถามเขาว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยพี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พี่เล่าให้เราฟังหน่อยเขาพูดไทยกับเรานะฮะเขาบอกว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูลผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่ามีการทำร้ายร่างกายกันหรือไม่ผู้เสียหายบอกว่าให้ล่ามพูดว่ายังไม่ให้ข้อมูลจากการสังเกตข้อมือของคนจีนพบว่ามีรอยแดง
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงที่ช่องแปดไปเจอตัวหน่อยแล้วเอาไมค์แย่ถาม
ไม่รู้อ่ะคือไม่ได้สังเกตอ่ะ
อืม
คุณเห็นได้ยังไง
เห็นเหมือนมีสายอะไรห้อยอยู่เป็นเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
อืม
อ๋อ เขาเขาทำอะไรพี่บ้างอะตอนอยู่ในบ้านนะ
要跟他们说吗？
เดี๋ยวก่อนต่อไป
อืม
ผมจะเป็นล่าม
ได้ได้
ขอโทษด้วย
แต่แต่แต่ยืนยันว่าเขาไม่โดนพันธนาการหรือโดนทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
还有他是
เพราะ
就是等一下再说嘛，好，就
可是这样แย่งกันแย่งกัน
ไปสัมภาษณ์ได้ไหมขออนุญาตก่อนนะเพราะว่าเราก็เหนื่อยแล้วเราก็ไปรูปกลับมา
อืม
นี่ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดภาพผู้เสียหายไว้อีกเคสหนึ่งถ้าเผื่อใครไม่ได้ตามมาตั้งแต่ลุยหนึ่งอีกเคสหนึ่งโดนไปแปดล้านเพราะว่าเคสนี้ผู้เสียหายนัดเจอกับคนจีนด้วยกันอีกสี่คนเพื่อจะเอาเงินสดแปดล้านมาแลกให้สี่คนนี้สี่คนนี้ก็คือเห็นบอกว่าทำไมนะเขาจะโอนเงินเข้าไปยังปลายทางใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าปลายทางก็ไม่โอนคริปโตกลับมา
ไม่ยอมกลับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูนี่คือเหตุการณ์ที่ประเทศไทย
อืม